สวัสดีค่ะ พบกับคลิปการดูดวงความรักทั้ง เจ็ด วัน ปักหลังของเดือนมกราคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมค่ะ หมอจัดไว้ให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย อาจจะเป็นคำพูดเดิมๆน่าเบื่อนะคะ แต่มันก็คือสเกลแล้วค่ะ มันไม่เช่นนั้น เดี๋ยวคนโสดเขาจะคิดว่าไม่มีคลิปของเขา อ่า ส่วนท่านใดที่ฟังแล้วไปทำท่าล้อเลียนก็แล้วแต่ละค่ะ ทำอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนวันพฤหัสบดีนั่นก็คือไพ่แปดไม้เท้า แหมอารมณ์ความรู้สึกของคนวันพฤหัสตอนนี้นะคะ คือด้านความรักความรู้สึกเนี่ยเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของการอยากกระชับความสัมพันธ์นะคะ มีการอาจจะขอคืนดี อาจจะมีการยอมให้อภัย เพราะไพ่หกถ้วยเนี่ยมันแทนการประนีประนอมยอมความการให้อภัยการมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ตนเองรัก แต่มาติดตรงที่ว่าอุปสรรคที่คุณจะเข้าไปหาเข้าไปเจอกับคู่รักครั้งนี้อุปสรรคมันค่อนข้างใหญ่ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากตัวคุณก็ได้ มีความรู้สึกอยากเข้าไปพูดคุยล่ะ ทำความเข้าใจกันจังเลย มีเรื่องราวดีๆที่จะมอบให้ มีสิ่งดีๆที่ต้องพูดคุยกัน อยากหวนรำลึกอดีตรัก เต็มใจพร้อมแล้วที่จะให้อภัยไม่ว่าจะทำมาเรื่องอะไรผิดพลาดมา แต่มาติดตรงห้าดาบเนี่ย อุปสรรคครั้งนี้ ถ้าเจ้าชะตาคนวันพฤหัสไม่อีโก้จัด ไม่ติดขัดเรื่องเสียศักดิ์ศรียอมไม่ได้ เริ่มก่อนก็แพ้สิอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ติดตรงนี้นะ ก็ฉลุย อีกกรณีหนึ่งห้าดาบเนี่ยมันไม่ได้แทนแค่อีโก้ของคนวันพฤหัสเท่านั้น บางทีมันอาจจะเป็น เพราะอุปสรรคที่ว่านี้คือคนรอบข้างของคนวันพฤหัสเองก็ได้ หรือเป็นคนรอบข้างของคนทั้งคู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่จะบอกเรื่องสถานการณ์ว่าคุณกำลังจะเจออะไร ไพ่บอกว่าห้าดาบคุณกำลังจะเจอกับอุปสรรคใหญ่ อุปสรรคใหญ่ที่ว่าอาจจะเป็นผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัว ไม่เห็นด้วยขัดขวาง ไม่เอื้ออำนวยให้ได้เจอได้เจอกัน ดักหน้าดักหลังทำให้เรากับคู่รักถ้ามีปัญหากันมัก เอ่อ โอกาสที่จะได้เจอกันค่อนข้างยากค่อนข้างวุ่นวาย และตำแหน่งคู่รักเนี่ยขึ้นสี่เหรียญกอดแน่นเลย บางทีอาจจะเพราะเราเข้าไม่ถึงตัวเขาปิดการสื่อสารอะไรหรือเปล่า เอ่ บล็อกเฟซบล็อกไลน์ บล็อกเบอร์อะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่าถ้าหากมีสิ่งเหล่านั้นส่วนหนึ่งก็เกิดจากความน้อยใจนะคะ แต่ มันยังสะท้อนอีกว่าถ้าเขาไม่บล็อกเบอร์บล็อกไลน์สี่ถ้วยเอ่อสี่เหรียญยังสะท้อนบอกว่า ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งๆนะอยากอยู่ลำพังเงียบๆคนเดียว ในความนิ่งๆในการไม่ตอบกลับท่าทีดูเพิกเฉย จริงๆแล้วนะเขาไม่อยากเลิกกับคุณนะคะ เมื่อไหร่ความรักที่เป็นสี่ถ้วยเอ่อสี่เหรียญเนี่ย เหยียบกอดไว้ขนาดเนี้ยหวงค่ะเกิดจากความหวงไม่อยากสูญเสีย มีความรู้สึก อยากจะเริ่มต้น มีปัญหาอะไรก็จะเคลียร์กันอยากพูดคุยกันมีโปรเจกต์อะไรมาคุยกันอยากไปเที่ยวไป เริ่มต้นความรักความรู้สึกที่ดี แต่สงวนท่าทีเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอีโก้ไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะ อีโก้จัดสงวนท่าทีใครเริ่มก่อนคนนั้นแพ้มันจะเป็นซะอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่เช่นนั้นก็คนที่อยู่รอบตัวเป็นอุปสรรค มาดูสถานการณ์ของความรักนะคะ ตอนนี้เหตุการณ์ณปัจจุบันจะมีการ เริ่มต้นพูดคุยกันแหละแต่ในความพูดคุยกันเนี่ยจะคุยกันคุยกันไปขบกันไปอ่ะเหมือนประมาณมีเรื่องความหึงหวง ใช้คำพูดแรงๆแขวะกันขบกันทำให้อีกคนนึงพอได้ยินคำพูดแล้วทีนี้ล่ะ อีโก้ก็มาเหมือนกันฉันก็ไม่ยอมใครเหมือนกันฉันก็ไม่ได้ผิดทั้งหมดทีนี้แทนที่จะ ช่องทางดีๆเข้ามาแล้วเปิดโอกาสให้ได้คุยกันแล้วเนี่ยมาสี่ถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยถูกตำหนิติติงถูกความหึงหวงแซะบ้างว่าบ้างทีนี้ก็จะโกรธเวลาจะคุยกันก็จะคุยกันเริ่มไม่รู้เรื่องละ แทนที่จะจบไวๆกับพูดกันด้วยคำพูดแรงๆร้อนหูแต่เริ่มต้นเนี่ยดีนะ แต่พอคุยกันได้สักพักมีเรื่องให้ร้อนฉ่าอีกแล้ว ที่สุดแล้วต่อให้ร้อนฉ่ายังไง พลังงานอยากกลับมาคืนดีในใจมันสูงกว่า ที่สุดแล้วคู่นี้เดี๋ยวได้คืนดีกัน จะติดอย่างเดียวเนี่ยลดอีโก้ลงนะคะ ลดอีโก้ลงถ้ากรณีที่ทะเลาะกันเองนะมีปัญหาอะไรก็ตามนะ มีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนที่อยู่รอบข้างนะอย่าอย่าเอา ปัจจัยภายนอกมาเป็นปัญหา ลด ความเชื่อมั่นลดศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างที่มันค้ำคออยู่ลดลงบ้าง มาอีกเวลนึงอีกเวนึงแหมพูดผิดอีกเวนึงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามเรื่องความรู้สึกที่เปลี่ยนไปหลงทางใช้คำว่าหลงทางจะดีกว่านะคะหลงทางไปมีตัวเล็กตัวน้อยกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวจะมีการเคลียร์กันค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา อาจจะมีเรื่องหึงหวงกันละได้ กระทบกระทั่ง ใช้คำพูดที่มีดีแสดงความหึงหวงใส่กัน แต่ที่สุดแล้วเดี๋ยวก็ได้ย้อนกลับมาค่ะ เพราะว่าไพ่สีถ้วยยังไงเขาก็ไม่เลิก แล้วไม่เลิกกับทุกคนเลย แต่ใช้เวลา เดี๋ยวจะมีการเรียกคุยกัน จะไม่เขา จะได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่เขาคิดว่า ไม่น่าจะได้เห็น แล้วเขาจะได้คิด แล้วเขาจะรู้ว่า มันถึงเวลาแล้วอ่ะ ที่ต้องกลับมาหาคนที่ใช่ คนที่ตัวเองรักที่สุด ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องมือที่สามอะไรพวกนี้อยากให้ลดทิฏฐิมานะนะคะ อย่ามีทิฏฐิจนอีกคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางระหว่างเราได้ คนของเราเราก็ต้อง อยู่ใกล้ชิดติดตัวสิ ไม่ใช่ให้อีกคนหนึ่งเขาเห็นว่าเราเชิดเชิดเลิศเลิศ เขาก็เลยแทรกเข้าตะเข้าตรงกลางระหว่างความเชิดความเลิศของเราเนี่ย เชิดได้เลิศได้ แต่เชิดยังไง ไม่ให้ใครเข้ามาแทรกระหว่างคู่รักนะคะ เพราะ บอกแล้วเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยบางทีก็ ทำให้พังนะคะ ปัญหาของคนวันพฤหัสจบได้ ในเดือนนี้ล่ะค่ะ จะมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นวาเลนไทน์ คุณก็น่าจะได้ไปเฉลิมฉลองกับเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกุมภาอีกทีหนึ่งนะ ว่ากุมภามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เมื่อมีไพ่ห้าดาบ แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยเนี่ย ไปทำบุญเสริมด้วยการ ตักบาตรหรือว่าถวายน้ำให้พระก็ได้นะคะ แล้วก็ สวดมนต์ขอขมากรรมกับ ครูบาอาจารย์บ้าง ทำสมาธิสวดมนต์บ้าง เพื่อให้ใจสงบ เพื่อให้ลดทอนอีโก้ลงนะคะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ สวดบท ยอดพระกันพระไตรปิฎกก็ได้ค่ะ ลองดู เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างเนาะ คนโสด ความรักปักนี้จะเป็นอย่างไร อ่ะ ควีนดาบมาเลย แหม่ ใบแรก จริงจังจริงใจ สี่ถ้วยมาซ้ำ กลัวจะไม่แม่นหรือไง สเตรนมา เด็กถือถ้วยมา แปดไม้เท้ามาซ้ำอีก อ้าว เอาละสิ มาดูไพ่แนะนำสิ เกิดอะไรขึ้นกับเซตนี้เนี่ย สิบถ้วย ไพ่ซ้ำเยอะจัง หกถ้วยมาซ้ำอีก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย The Devil เอาละค่ะ เดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้แล้วนะ ให้ดูชัดๆนะคะ โอ้ย ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว ได้มาแล้วนะคะ ไพ่สำหรับคนโสด ไพ่ซ้ำเยอะมากเลยอ่ะ มีสี่ถ้วยมาซ้ำ บ่งบอกว่าจะมีเรื่องไม่ได้ดังใจเกิดขึ้น มีหกถ้วย บ่งบอกว่าจะมีคนหนึ่งแหละที่มอบเรื่องราวดีๆให้กับอีกคนหนึ่งแล้วมีแปดไม้เท้าความสัมพันธ์มีการ พัฒนาค่อนข้างสูง ควีนดาบมาซ้ำ ควีนดาบมาซ้ำให้ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพราะมันมาเจอกับ The Devil อารมณ์ที่ว่านั้นระวังความรัก เขาเรียกว่าไม่ได้ดังใจหึงหวงเกิดขึ้น ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนโสดวันพฤหัสบดีนั่นก็คือไพ่ควีนถือดาบไพ่ควีนถือดาบเนี่ยแทนคนที่เคยผ่าน ความผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนนะคะ เจ็บช้ำระกำทรวงมาอยู่บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างเคยแต่งงานเคยผิดหวังเลิกลาหย่าร้างกันมา เมื่อมันถามถึงความรู้สึกของการอยากมีความรักหรือเปล่า ถ้ามันจะมีก็เพราะความเหงานะคะ อยากจะมีใครสักคนเข้ามา แต่ก็ต้องไม่ ไม่ไปซ้ำรอยเดิม เพราะเคยผ่านความเจ็บช้ำมาก่อนสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ แล้วตำแหน่งความรักใหม่ขึ้นสี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ย ถ้าจะมีเข้ามา character ของคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างติ เอ่อเป็นคนที่เขาเรียกว่ากัดเจ็บอะ แซะเก่งว่าเก่ง นี่คือ character นะคะเป็นคนที่หงุดหงิดได้ง่ายเจ้าอารมณ์ อันนู้นก็มีดีอันนี้ก็ไม่ชอบในขณะเดียวกันคนวันพฤหัสก็ไม่ธรรมดา ไม่ชอบอะไรที่มันมาจุกจิกจุ๋งจิ๋งมากแต่ความตรงไปตรงมาความชัดเจนของคนวันพฤหัสเนี่ยมีสูง เวลา ที่จะคบใครมีความชัดเจนรักรักจริงเขาเรียกว่ารักแรงเกลียดแรงแล้วคนที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคน คำพูด ไม่เก่งเรื่องคำพูดที่ดีสักเท่าไหร่ แล้ว ก็ต้องเตือนนะคะ เมื่อไหร่ที่ความรักมันคนที่เข้ามาเป็นสี่ถ้วยนั่นแสดงมันถ้าเขาเป็นคนขี้บ่นจัดๆเลยเนี่ยก็แก้แก้เกมตรงนั้นไปก็ถือว่าเป็น character พิเศษของเขาไปเลย แต่มันก็ต้องมี ความหมายแฝงในคำไพ่สี่ถ้วยอ่ะมันเป็นความไม่จริงใจอ่ะ ถ้าเขาไม่ใช่คนจู้จี้ขี้บ่นติได้สารพัดนะคะเป็น คุณป้ามหาภัยที่บ่นได้ทุกเรื่องก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่แต่ คนวันพฤหัสอาจจะมองพลาดแล้วมองไม่เห็น ความสัมพันธ์ของคนคู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโสดใส่กิ๊กหรือรูปแบบไหนก็ตามความสัมพันธ์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีก็เลยจะมีคนคนหนึ่งติดแฟนแล้วแสดงอาการหึงหวงออกมาค่อนข้างชัดเจน ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ กับคนที่ไม่ค่อยถูกใจอะไรสักอย่างเนี่ย ไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่าถ้าคิดจะคบกันจริงๆขอให้มีความหนักแน่นแล้วก็ส่งมอบเรื่องราวดีๆให้กันแล้วมีความซื่อสัตย์ต่อต่อกัน อย่าต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง The Devil คือ คบๆกันไปแล้วระวังว่ามันจะมีการมาโป๊ะแตกถ้าเขาไม่เป็นคนเจ้าชู้ ยุ่งเกี่ยวกับการพนันสุรานารี ก็ให้ระวังว่าเมื่อคบคบกันไปแล้ว ลักษณะนิสัยเขาจะเปลี่ยนไป อาจจะไปคบคนเพิ่ม เพราะว่าสารตั้งต้นในการที่เขาจะเดินมาหาเรานั้น ใจเขาไม่ได้ให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เราให้เขา ควีนถือดาบเวลารักรักสุดใจนะคะรักแรงเกลียดแรงแต่คนที่เข้ามาเนี่ย สี่ถ้วยเนี่ย เมื่อเป็นความรักความสัมพันธ์เขาไม่ได้ให้ใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ยิ่งมาเจอ The Devil มาฉลาเอ่อมาเฉลยตรงเนี้ย ไพ่บอกว่า ถ้าคบคบกันไประวังมันจะมี รักแทรกรักซ้อนเข้ามา ถ้าคิดจะคบคนคนนี้ คู่นี้ทั้งคู่ต้องมีความหนักแน่นให้กันมีความบริสุทธิ์จริงใจใสซื่อให้แก่กัน ไม่ใช่ให้อีกคนหนึ่งบริสุทธิ์จริงใจใสซื่ออยู่คนเดียวแต่ตนเองกลับไม่ได้ใสซื่อขนาดนั้นเพราะถ้ามันจะมีปัญหาที่ทำให้คู่นี้เดินกันไปไม่สุดทางเพราะความ ไม่บริสุทธิ์ใจ คนหนึ่งให้เต็มร้อยเลยเด็กถือถ้วยเนี่ย ดอกลิลลี่แทนความบริสุทธิ์ใจให้เต็มร้อยแต่อีกคนหนึ่งสี่ถ้วยที่มาย้ำเนี่ยกลับตอบกลับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นำมาซึ่ง ไพ่แห่งโลกียวิสัยความไม่ซื่อสัตย์ นอกลู่นอกทาง แล้วจะกลับลำก็ไม่ได้ด้วยเพราะเมื่อไหร่ที่แปดไม้เท้ามาซ้ำสองใบแล้วมาถูกสนับสนุนด้วย The Devil เนี่ยความสัมพันธ์มันจะก้าวหน้ามาก มันจะเดินทางไกลมากเลย มันจะลุกเป็นไฟ ใจเย็นนะคะ ถ้าคิดจะคบคนนี้ดูนานๆ อย่าเพิ่งเชื่อคำทำนายไปเลิกมันเลยเดี๋ยวมันมีมือที่สามอย่าเพิ่งดูกันนานๆไพ่บอกแล้วสิบ เหรียญเนี่ยไพ่ธาตุดินมาอยากจะคบดูนานๆเดี๋ยวจะเห็นอย่าเพิ่งเชื่อคำทำนายไปทั้งหมด ทดสอบลองเอ่อทดสอบดูก่อน แต่ถ้าจะเชื่ออะไรที่มันดูอันตรายสำหรับเราดูแบบ ไม่น่าไว้วางใจก็อย่าพึ่งเป็นหนังสือที่เขาอ่านจบในครั้งเดียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวก็จะเห็น ยังไงขอให้คุณโชคดีนะคะไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรคอมเมนต์ถาม ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง คำพูดอาจจะเหมือนเดิม แพทเทิร์นเหมือนเดิม เพราะว่าไม่รู้จะพูดเลี้ยวรถออกไปทำไมให้มันเสียเวลา ก็พูดตรงๆ อยากให้กด subscribe ก็กดให้หน่อย คลิปดีก็กดแชร์ให้หน่อย เอ่อ ไม่ใช่ว่า หมอไปโดนมากับตัวค่ะ ว่าแขวะว่าแซะ ซึ่งแบบ เฮ้ย ทำไมวะ คนไม่รู้จักกันทำไมถึงทำอะไรแบบนี้ได้ ทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้ เพียงเพราะว่า ทำตัวเหมือนเด็กอนุบาลทั้งๆที่แก่หัวงอกแล้ว <laughs> เนาะ ไปเห็นมานะคะ เลยมาเล่าให้ฟัง อย่าทำอะไรแบบนั้นนะคะ อย่าไปทำท่าน่ารังเกียจใส่ใคร ไม่น่ารัก เห็นแล้วแบบ สำลักอ่ะ อดขำไม่ได้ สงสารด้วยอ่ะ คือ เอ้ย แก่ขนาดนี้แล้วทำไมพฤติกรรมเป็นอย่างนี้เนาะ ยังไงก็อยากให้ เอฟ ซี ของหมอนินเป็นอย่างนั้นนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาค่ะ จงรีแลกซ์กับชีวิต ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ มีปัญหาอะไรแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยสติปัญญา ขอให้เข้มแข็ง อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว เข้าใจนะคะว่าทุกข์ เข้าใจว่ามันมีปัญหาเข้ามามากเหลือเกิน ทั้งงานทั้งความรัก แต่อย่าถึงขั้นทำร้ายตัวเองนะคะ มาฟังหมอนินบ่นนี่ มาดูดวงนี่ มีอะไรสอบถาม เดี๋ยวหมอจะ เล่าให้ฟัง หมอจะมาตอบคำถามให้ อย่าทำร้ายตัวเองเด็ดขาดนะ หมอเป็นกำลังใจให้ เราจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย เลว เลวร้ายไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ